สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวว่าวที่เคารพรัก มิตรรักแฟนเพลงแฟนคลับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับวันนี้ก็พบกันกับเช้าวันศุกร์แล้วนะครับ ศุกร์ที่ 10 มกราคม 2568 นะครับ หลังจากเมื่อคืนที่เราได้ปล่อยว่าวนะครับ จุฬาสีลุงนะครับ 2 เมตรนะครับ ซึ่งเป็นว่าวไผ่สีสุกที่เป็นตัวเก่งนะครับ ฉลองวันเกิดให้น้องผักกาด ฉลองวันเกิดให้เจ้าของช่องนะครับ เพราะผักกาดเกิดวันที่ 9 มกราคม 2558 นะครับ ปีนี้ 9 มกราคม 2568 ผักกาดก็น้องผักกาดก็ครบ 10 ปี 10 ขวบ พอดีก็เลยเอาว่าตัวเก่งนะครับ ตัวเก่งที่ว่าเป็นตัวเก่งที่สุดเลยแหละตัวนี้นะครับ น่าจะปล่อยค้างคืนบ่อยที่สุดตัวนี้นะครับ ก็จุฬาสีลุง 2 เมตรไผ่สีสุกนะครับ ผลปรากฏว่าเป็นยังไงครับ ก็ซอดแจ้งสิครับ เพราะว่าลมเมื่อคืนลมแรงนะครับ เมื่อคืน ตอนนี้ก็ลมเริ่มแรงมาแล้ว เพราะว่าพยากรณ์อากาศวันนี้สุรินทร์จะประมาณ 29-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็ 6:30 แล้วนะครับ ผมปล่อยเมื่อคืนก็ประมาณทุ่มหน่อยๆ ประมาณทุ่ม 20 ผมมาปล่อยนะครับ ลมมาประมาณทุ่มหน่อยๆ ผมก็เลยมาปล่อยครับซอดแจ้งครับ ไปเบิ่งว่าวขังเทิงเด้อครับพี่น้องครับ พุ่นครับว่าว หาว่าวก่อนมาเนี่ย
ชีวิตนี้ไม่มีวันจบสิ้น
ครับ กาสอดแจ้งทั้งว่าวทั้งไฟเลยครับ ไฟกับแจ้งอยู่ครับ ไฟหล่อว่าวแจ้งอยู่ แต่ว่าไฟถ่ายจักรยาน2หลอดดับไปแล้วครับ เหลือแต่ไฟหลอดว่าวด้วยครับนี่นะครับว่าวกับทรายครับเพราะว่าลมแห้ง ลมแห้งทำให้ว่าวทรายว่าวตรง มื้อนี้ว่าวบ่เอียงนะครับ ว่าวบ่เอียงเนาะครับเนาะ อย่างได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดกับน้องข้าวหอมเลยด้วยครับ มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปโดยการซอยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้น้องๆเนาะสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้ออกมาเบิ่งมารับชมกันต่อไปนะครับสำหรับพยากรณ์อากาศช่วงนี้ก็สิลมแห้งเด้อครับ ตั้งแต่มื้อนี้เลยครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ วันจันทร์ก็บ่แน่ใจเด้อครับสิแห้งบ่ครับ แต่ว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่แห้งแท้ครับ 3 มื้อนี้แล้วก็สิไปแห้งอีกเทื่อวันที่15 16นะครับวันครูช่วงวันครูก็แห้งครับ ลมกระเว้น20กว่ากลางคืนก็10กว่าอยู่ครับแถวสุรินทร์อำเภอชุมพลบุรีเนาะ หลังจากนั้นลมก็คงสิเริ่มอ่อนลงตั้งแต่วันที่16คือครับ17นี่ลมสิอ่อนแล้วบ่แน่ใจว่า17สิปล่อยได้บ่หรือสิพอปล่อยได้อยู่นะครับ แต่ว่าตั้งแต่มื้อนี้วันที่9ตั้งแต่วันที่9ฮอดวันที่16นี่ปล่อยได้แท้แน่นอนครับ17ก็อาจสิเป็นสายเบาแห้งๆจังสิปล่อยได้เด้อครับสายเบานะครับ ว่าวเวียดนามตัวนั้นผมจะสิปล่อยได้เด้อครับ เนาะ โอเคครับ โอเคโอเคไปสาวลงกันเลยครับบัตรที่นี่ครับไปสาวลงกันครับ โอเคโอเคโอเค สาวลงกันครับ พี่น้องครับ ว่าวกระดึงแห้งนะครับ
ในแดนภาคอีสานเรามีชีวิตอิสระ พี่ข้าวหอมและน้องผักกาด ฝันให้ไกลไปกับว่า เมื่อหน้าหนาวมาเยือนลมพัดผ่านใจเบิกบาน จับมือกันไปสร้างสวรรค์
โอเค จับได้ครับ
ดาวสนูให้สนุกสนาน
สวยงามเลยครับ
ข้าวหอมรักเธอจัง
มื้อนี้ว่าวเพิดด้วยครับลมแห้งครับ
ผักกาดแสนสนไม่ยอมหยุด
ลมแห้ง
ร่วมกันทำว่าวฟ้า
นะครับว่าวเพิด
ปล่อยให้ลอยขึ้นสูง
ซอดแจ้งดีนะครับ ไฟก็แจ้งนะครับ ไฟรอบว่าวแจ้งนะครับไฟ ท้ายจักรยานดับทั้งสองหลอดนะครับ ดูใกล้ๆครับนี่ ไฟแจ้งด้วยครับพี่น้องไฟหลอดวาวแจ้งอยู่
วัฒนธรรม คือสิ่งที่เรารักและยึดมั่น
เมื่อยครับ ลมมันแห้งวาวมันเพิดครับมันนี่
ในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรม
โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่ง เป็นกำลังใจให้น้องข้าวหอมน้องผักกาดด้วยนะครับสวัสดีครับเจอกันมื้อแลงครับเจอกันมื้อแลงครับ
ประเพณีวัฒน ธรรมคือสิ่งที่เรารักและยึดมั่น ในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรม